ค่ะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขของน้องนุ่นนะคะน้องนุ่นสรุปคลิปของน้องนุ่นเลขมีจักโตแล้วก็โค้งสุดท้ายเพิ่นฝันเลขสองโตหางเดียวนะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ นี่มาได้สัมภาษณ์น้องนุ่นเด้อพี่น้อง
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีเอฟ ซี
สวัสดีสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนค่ะ ที่ติดตามน้องนุ่นพรนภานะคะ
ช่อง
ช่องพรนภาพารวยค่ะแม่
น้องนุ่นเฮ็ดคลิปมาได้ สองอาทิตย์
ทำวันทำคลิปตั้งแต่วันที่สามวันนี้วันที่สิบห้า สิบสองวันค่ะ เกือบสองอาทิตย์แล้ว
ผ่านแล้วเนาะ
ผ่านแล้วค่ะ
ผ่านผู้ติดตามหนึ่ง
ใช่
ผู้ติดตามตามหลักเกณฑ์ที่บริษัทตั้งไว้คือหนึ่งพันเนาะ
แล้วก็ชั่วโมงยอดคนดู
ก็ ผ่านแล้วเนาะ
ผ่านแล้วค่ะ
ขอบคุณ เอฟ ซี หน่อย
หนูขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ที่ให้การติดตามแล้วก็คอยให้กำลังใจในการอ่า ให้คำแนะนำว่าทำตรงไหนถูกหรือไม่ถูกให้คำแนะนำอยู่ตลอด แล้วก็คอยกดติดตาม คอยดูคลิปให้ ปั่นคลิปให้แชร์ให้กดไลค์ให้ค่ะ
นะคะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
น้องนุ่นกับมีกำลังใจจาก เอฟ ซี นะคะที่ถ้าบ่มี
แมนค่ะ
เอฟ ซี น้องนุ่นจะบ่มี บ่มี
ถ้าเกิดบ่มีเอฟ
บ่ผ่านเนาะ
ซี ทุกคนหรือว่าบ่มีผู้ติดตามทุกคนผู้ใดก็ช่างเด้อค่ะ ก็คือ เป็นคนที่สำคัญของพรนภาเลยเด้อค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดบ่มี เอฟ ซี ก็ก็คือพรนภาจะบ่มีมื้อนี้เนาะค่ะ
เอฟซีเอฟ
แม่น
ซี ทุกคนสำคัญหมดทุกคนนะลูกนะ
ใช่ค่ะสำคัญหมดทุกคนค่ะ
มีค่า
ในช่องพรนภาพารวยใช่
อ่าน้องนุ่นก็ มีแรงบันดาลใจหลายๆอย่างทั้ง เอฟ ซี ทั้งกำลังใจกับ เอฟ ซี กับในด้านครอบครัวกับไปขอแนวทางขอ อ่า พรกับปู่ขาวนะคะหลายๆอย่างที่นนทิยาพาลูกไปทำบุญขอพรทุกหม่องนะคะที่ตรงได้ศักดิ์สิทธิ์นะคะตอนนี้ผ่านแล้วรู้สึกว่าจะมีรายได้สะสมอยู่เท่าใดแล้วลูก
แม่นค่ะ ตอนนี้ห้าเหรียญค่ะ
ได้เท่าไหร่แล้ว
ห้าเหรียญ
ได้ร้อยกว่าบาทเนาะ
ใช่ได้ร้อยหนึ่ง
นะคะเพิ่นเพิ่นเพิ่งมีรายได้ร้อยกว่าบาทแล้วเด้อพี่น้องนะคะสู้ๆเนาะก็จะมาเว้าเรื่องแนวทางแนวทางเกี่ยวกับน้องนุ่นที่นนทิยาให้น้องนุ่นไปจับปิงปองตั้งแต่ต้องงวดอยู่
ได้ร้อยหนึ่งค่ะ สู้ๆ
หน้าองค์ปู่ขาวได้ตัวใดลูก
อ่า ตอนในคลิปของปู่เขานะคะ ตอนที่น้องนุ่นไปจับปิงปองก็จะจับได้เป็นสองหกค่ะ
สองหก
ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นเลขฝันที่ปล่อยไปคลิปแรกบางคนก็มี เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าบางท่านบางคนจะเห็นคลิปบางคนก็บ่เห็นน้องนุ่นให้แนวทางฝันแรกคลิปแรกคือตัวใดลูก
อ่าก็จะเป็นสามห้าศูนย์นะคะ ที่น้องนุ่นพรนภาฝันว่าได้ไปเก็บไข่เป็ดเต็มตะกร้าเนาะค่ะหน้าเพิ่นก็เลยว่าเอาไปขายตลาดโลดสามหน่วยห้าสิบบาท
สามหน่วยห้าสิบ
ใช่ค่ะก็เลย
เฮาก็เลยลงให้
ใช่ค่ะ ก็เลยตีเป็นเลขเป็นสามห้าศูนย์
อ่า
ค่ะ
แล้วโค้งสุดท้ายมีความฝันเพิ่มเติมบ่
มีอยู่ค่ะ
ฝันว่า
ฝัน ฝันอยู่ค่ะ อ่า ก่อนหน้านี้นะคะ ก่อนสองคืนที่แล้วพรนภาฝันว่าได้ได้ไปเฮียนยายเนาะค่ะ ไปเรือนยายนี่ก็คือเป็นยายของพรนภาเองเนาะค่ะ
เดี๋ยวแปลภาษาลาววันละคำก่อน
ใช่ค่ะ
คำว่าเฮียนนี่แปลว่าบ้านนะคะ เอฟ ซี จะมีทั้ง
<laughs>
เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี นี่มีทั้งคนไทยคนลาวมีทั้งคนต่างประเทศและในประเทศแต่บ่เข้าใจคำว่าเฮียนนะคะน้องนุ่นฝันว่าไปเฮียนยายหมายถึงว่าไปบ้านยายนะคะ
ใช่ค่ะ ก็คือ
ไปบ้านยายไปเจอยังลูกไปเจอยัง
ไปบ้านยาย ก็บ่ได้ไปเจอหยังค่ะ แค่ว่า อ่า ได้ไปเรือนยายเหมือนไปหาเพิ่นไปหาเล่นนำเพิ่นซื่อซื่อแหมค่ะ
นะคะ
เหมือนในความฝันหนู
กะความหมายน้องนุ่นกำลังจะบอกว่าบางครั้งเฮาฝันเกี่ยวบ้านหลังใดมันมักจะออกบ้านเลขที่
แม่นค่ะ
โอเค บ้านเลขที่ยายตั่วใดจำได้บ่
ใช ที่ไปเบิ่งมาบ้านเลขที่คุณยายสองสามค่ะ
อ๋อบ้านเลขที่ยายสอง่
ใช
สามก็จะรู้ว่าแนวทางของน้องนุ่นจะมีเลขแค่สามสามชุด
ใช่ค่ะ
อ่ามีตัวใดแน่สู้ให้ เอฟ ซี เบิ่งเด้อค่ะอ่ะแนวทางของนุ่นสรุปแนวทางของน้องนุ่นโค้งสุดท้ายงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองห้าหกแปด นะคะ คลิปแรกเพิ่นจับปิงปองกับปูขาวปูขาวไห้แนวทางน้องนุ่นสองหกครั้งเดียวเลขยังบ่ทันออกนะคะ
แม่นค่ะ
ก็บ่รู้ว่าจะไปไทยหรือไปลาวคลิปต่อมาน้องนุ่นฝันว่าได้เก็บไข่เป็ดน้องนาคเคยบอกให้เอาไปขายสามใบห้าสิบนะคะ เพิ่นว่าอาจจะเป็นสามห้าศูนย์สำหรับโค้งสุดท้ายเพิ่นฝันว่าไปบ้านยายนะคะ บ้านยายนี้บ้านเลขที่สองสามนะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่แนวทางของน้องนุ่นมีซ้ำนี่นะคะ ส่วนตัวน้องนุ่นระหว่างเลขสองหกห้าศูนย์เอ่อสามห้าศูนย์กับสองสามน้องนุ่นมักส่วนตัวชอบส่วนตัวมักตัวใดค่ะ
ถ้าเกิดเป็นหนูมักเนาะค่ะ หนูมักสามห้าศูนย์ค่ะ
มักสามห้าศูนย์มักเลขสามตัวเลยเนาะ
แม่นค่ะ
เน้นสามห้าศูนย์
ใช่
อ่า
เพราะว่าในความรู้สึกหนูนะคะ หนูรู้สึกว่างวดนี้มันต้องมีศูนย์แท้ๆเลย
อ๋อคิดว่าจะมีศูนย์
<laughs> ใช่ แล้วหนูคิดว่าเหมือนจะมีศูนย์แน่ๆก็เลยชอบ
ถ้าเลขสองตัวเน้นห้าศูนย์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ชอบห้าศูนย์
อ่าเน้นห้าศูนย์มื้อเช้าเพิ่นดีใจพี่น้องเพิ่นบอกว่าเอ่อบริษัทคิดเงินให้น้องนุ่นได้ร้อยกว่าบาทแล้วเด้อเพิ่นแล่นเอามาให้มาเว้าให้แม่ฟังนะคะเพิ่นบอกเพิ่นได้จักเหรียญก็ห้าเหรียญ
หาเหรียญค่ะ
นะคะเขียนยังเน้นห้าศูนย์เขียนยัง
เดี๋ยวแป๊บขอปากกาหน่อยค่ะ
เน้นห้าศูนย์สองตัวล่างระหว่างมาเฮ็ดงานกับแม่กดดันบ่บอกให้ เอฟ ซี ฟังแหน่เว้า เอฟ ซี ฟังแหน่
ในความในความรู้สึกหนูหนูขออยากพูดเป็นภาษาไทยด้วยค่ะ ในความรู้สึกหนูหนูรู้สึกว่าการที่ได้มาทำงานกับแม่หนูรู้สึกว่ามันสบายใจกว่าแล้วก็อิสระกว่า และอีกอย่างแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือหนูก็ชื่นชอบในการทำทำงานในตรงนี้ด้วย หนูรู้สึกว่าหนูชอบที่ที่หนูได้ถ่ายคลิปให้คนมาดูช่องหนู ได้ได้ถ่ายคลิปได้พูดได้คุย เหมือนแม่นแบบว่ามันเป็นการที่แบบว่าเหมือนเราสร้างคลิปให้คนเบิ่งไหมคะแม่นค่ะมันรู้สึกมีความสุข แต่บางครั้งก็อาจจะกดดันจักหน่อยแหน่ค่ะในการทำคลิปเพราะว่าหนูก็เพิ่งมาเฮ็ดเนาะค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าตัวเองยังพูดไม่ค่อยเก่งหรือแบบรู้สึกว่า
ต้องเรียนรู้อีกเยอะ
อ่าต้องเรียนรู้อีกหลายอย่างเหมือนต้องพูดยังไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ใช่ค่ะ
พูดผิดผิดถูกถูก
ใช่ แต่ก็ก็ดีค่ะ บางทีเราเราพูดผิดมันก็เหมือนเป็นบทเรียนให้เราแบบแก้ไขแล้วก็ปรับปรุงให้มันดีขึ้น บางครั้ง เอฟ ซี ก็มาคอมเมนต์อยู่ว่าอ่านตรงนี้มันไม่ถูกนะ หรือแบบทำอย่างนี้ไม่ถูกหนูก็ขอขอบคุณค่ะ ทุกคำติชม ก็คือหนูจะเก็บไปพัฒนาตนค่ะ พัฒพัฒนาตัวเองให้มันดีขึ้นทำช่องให้ดีขึ้นค่ะ
นะคะ
ใช่
อ่า สรุปตัวเลขนะคะ ตัวเลขของน้องนุ่นนะคะกับมีซ้ำนี่นะคะ มีสองหก มีสามห้าศูนย์ แล้วก็สองสาม ตัวที่เพิ่นมักเพิ่นชอบเพิ่นเน้นคือเน้นหาศูนย์นะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ นะคะนนทิยาก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ ที่อ่าซอยให้กำลังใจน้องนุ่นกับทางช่องนนทิยานะคะ ถ้าเกิดบ่มีบ่มี เอฟ ซี ทางช่องเฮาก็ไปบ่ได้นะคะบ่รู้ว่าจะทำคลิปให้ผู้ใดเบิ่งมันบ่รู้นะคะเอฟซีเป็นคนสำคัญเนาะ
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะถ้าเกิด เราทำช่องแต่ไม่มีคนดูมันก็ไม่มีความหมายค่ะทุกคนใช่ถูกต้องเลยค่ะ
ใช่ใช่นะคะ
ถ้าไม่มี เอฟ ซี ไม่มีผู้คนติดตาม ช่องเราก็ไม่เจริญเติบโตถึงทุกวันนี้ค่ะ
ไปไม่ได้ใช่ไหมอันนี้น้องน้องนุ่นเพิ่งจะนับก้าวแรกนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ หนูเพิ่งเริ่มต้น เริ่มต้นทำ
เพิ่งเริ่มต้น นะคะ นะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ซอยน้องนุ่นนะคะ ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามจนน้องนุ่นผ่านผ่านผู้ติดตามแล้วก็ผ่านชั่วโมง ตอนนี้รายได้ได้ร้อยกว่าบาทแล้วนะคะ
<laughs> ดีใจค่ะ
นะคะ นะคะ สู้ๆนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ ที่ให้กำลังใจน้องนุ่นนะคะ ขออวยพรให้น้องนุ่น น้องนุ่นอวยพรให้ เอฟ ซี หน่อย
โอเคค่ะ อ่า หนูขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกคน อ่า โชคดีทุกคน ร่ำร่ำรวยรวย แล้วก็คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกๆอย่างค่ะ
อ่าขอบคุณ
<laughs> แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็ภาวนาขอให้เลขกับของเขานำด้วยค่ะ <laughs> หนูก็ซื้ออยู่
นะคะ
<laughs> แม่นค่ะ
อ่า ขอบคุณนะคะให้เอฟซี
แต่กะแต่ว่าการลงทุนเฮากะจำ
โชคดีนะคะ มีความเสี่ยงเนาะ
ใช่ค่ะ มันมีความเสี่ยง แต่ว่าเราก็ซื้อพอที่เรามีไม่ต้องซื้อเยอะจนเกินไป <laughs> ซื้อพอประมาณใช่ค่ะ
ความหมายกับ ความหมายเพิ่นจะบ่ให้ซื้อเกินกำลัง
แม่นค่ะ
น้องนุ่นเพิ่นเป็นหยังคือเว้าไทยเพราะเพิ่นไปฝึกงานอยู่ธนาคาร
หนูจะเก่งหนูชอบพูดไทยมากกว่า
เพิ่นถนัดทางไทย เพิ่นเว้าไทยจะเว้าลาวจะตกไทยเพิ่นก็เลยขอเว้าไทยเป็นบางส่วนนะคะกับ
แม่นค่ะ
อย่าว่ากันเด้อค่ะนะคะ เพิ่นเว้าทั้งไทยทั้งลาวนะคะ
เพราะว่าอ่ามีคอมเมนต์หนึ่งอยู่อยากให้คุณแม่นนทิยาสอนน้องพูดภาษาไทย หนูอยากเว้าอยู่ค่ะ แต่ว่าบางที่แบบเหมือนคุณแม่เราแบบเว้าภาษาอีสานในคลิปแล้ว เอฟ ซี อาจจะ อ่า ติด ติดนำคำเว้าหรือเสียงว่า เออ นนทิยาเลาเว้าภาษาอีสานเนาะค่ะ ก็เลยอยากให้ลูกเว้าจั่งซี้
คือมันมัน มันมันเป็นเอกลักษณ์เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว
ใช่ใช่เหมือนเป็นเอกลักษณ์ของช่องแล้วว่าแบบคุณแม่นนทิยาชอบพูดภาษาอีสาน
เราเราเราเริ่มต้นมาอย่างนั้น เริ่มต้นอย่างนั้นแล้วก็
ใช่ ก็เลย ก็เลยกลายเป็นว่า เออ หนูก็เลยต้องแบบเว้าภาษาอีสานนำคุณแม่ตามคุณแม่ แม่นค่ะ
นะคะ เพราะว่าอย่างนนทิยานี่เขียนตัวเลขก็จะผิดผิดถูกถูกเขียนไม่ค่อยถูกเพราะบอกตรงๆว่าเรียนแค่ป
ใช่
.สี่ นะคะ แต่น้องนุ่นเขาจบปริญญานะคะ
ค่ะ
มันก็ต่างกันกับภาษาการออกสำเนียงกับผิดผิดถูกถูกกับยาวากันนะคะ ขอบคุณเอฟ
<chuckles>
ซี ที่ให้การติดตามนะคะ
ค่ะ
นนทิยาก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี โชคดีกันแนวทางของน้องนุ่นพรนภานะคะ
ค่ะ